เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้ที่จะออกมาเป็นนักล่าฝันคนแรกได้แก่ V สี่ ครับ น้องนลินธาราโฮเลอร์น้องซาร่าครับเชิญครับ ทราบมาก่อนหรือเปล่าครับว่าจะต้องออกมาร้องเป็นคนแรก
ก็เคยเดาๆกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ
แหละครับ น้องซาร่าเนี่ยต้องออกมาประเดิมเป็นคนแรกเพราะฉะนั้น ต้องมีความกดดันบ้างล่ะนะครับตื่นเต้นมากไหมที่ต้องมาประเดิมคืนนี้เลย
มากเลยค่ะ
มากเลยนะครับ
ค่ะ
เสียงดังนะน้องซาร่าต้องเสียงดังอาเสียงดัง <laughs> นะคะพูดดังๆนะคะ
ค่ะ
ครับมาพูดถึงชีวิตในบ้านสัปดาห์แรกกันก่อนดีกว่าพอเข้าไปอยู่เนี่ยจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยต้องมาอยู่รวมกันนะครับมาอยู่ด้วยกันทำอะไรก็ทำด้วยกันทานข้าวด้วยกันพูดคุยด้วยกันน้องซาร่ารู้สึกแปลกๆไหม
อืมซาว่าไม่นะคะเพราะว่าซาคิดว่าการที่ได้เข้ามาอยู่บ้าน Academy แล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆใหม่สังคมใหม่ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีความต้องการมีความรักในสิ่งที่คล้ายกันเราเลยมีความรู้สึกว่าเราพูดคุยด้วยกันได้แล้วก็มีความสุขด้วยกันค่ะ
ค่ะ ครับ น่ารักครับแล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมนิดหน่อย
ก็
มีมีไหม
นิดหน่อยก็ ก็กด
มีบ้างเหมือนกันนะครับมีบ้างเหมือนกันแต่ว่าในที่สุดแล้วอาจเชื่อว่าซาร่าต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ
มีบ้างค่ะ ค่ะ
ครับหน้าตาออกไปทางลูกครึ่งครึ่งอะไรครับ
ครึ่งเยอรมันค่ะ
เยอรมันครึ่งเยอรมันทำไมพูดจาชัดเจนรอเรือก็ชัดเจนมาก
คุณแม่มักจะสอนเสมอให้พูดไทยชัด
อ๋อคุณแม่มักจะสอนให้พูดไทยให้ชัดเจนวันนี้ซาร่าจะ
ค่ะ
มาร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะครับชื่อเพลง
ค่ะ สายฝนค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้โชคดีนะครับ V สี่ กับเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนครับ
เมื่อลมฝนบนฟ้ามาลิว ต้นไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ รากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลัง เพื่อประทังชีวิตไม่สามน้ำทิพย์สาดเป็นสายพลายพลิ้วทิวงาม ทั่วเขตข้ามชุ่มธารา สาดเป็นสายพลายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอรามตา รุ้งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง สาดเป็นสายพลายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอรามตา รุ้งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง
V สี่ ครับน้อง zara นะครับ รักเธอก็โหวตกันเข้ามาเลยนะครับผมแนะนำต่อไปเลยนะครับคนที่จะมาขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เป็นคนที่สองคือ V สิบ ครับ น้องลูกตาลครับธนวรรณดีพัฒนบูรณ์ มานั่งตรงนี้เลยนะครับแล้วฟังว่า commentator ของเราจะคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างนะครับสำหรับน้อง ซาซาร่าครับขอเชิญพบ commentator นะครับคนแรกวันนี้นะครับเริ่มกันที่ ดรภาธรก่อนเลยครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องก็ต้องวันนี้ วันนี้ผมสวมสวมหมวกคนละใบนะ นะฮะ ถ้าทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเป็นกำลังใจให้พวกเรา นะครับคอยช่วยเหลือพวกเราได้ นะครับแต่วันนี้ วันนี้ผม เป็นในฐานะ commentator นะครับก็ต้อง นะ ก็จะทำผมก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด นะ โอเคเราก็มาเริ่มกันก่อนเลยน้องซาร่าจ๊ะ ยัง ยังเพี้ยนอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
หืม ทำไมอ่ะตื่นเต้นเหรอจ๊ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
อืมนั่นสิทำไมอ่ะยังยังกลัวอยู่เหรอว่าว่าจะร้องจะร้องเพี้ยนมันก็เลยเพี้ยนไปเลย นะ
ก็จะรู้สึก เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์แต่ว่า
อืม
โดยส่วนตัวแล้วซาร่ารู้สึกเกรงอีกอย่างออกมาเป็นคนแรกด้วยเลยทำไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
อ่า นะแต่ว่านะเวลาเวลาเราเข้ามาเวทีอย่างเงี้ยไม่มีครั้งที่สองแล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราทำได้ทำได้ประมาณเนี้ยนะแล้วก็ มีอยู่คำหนึ่งคำว่าชื่นฉ่ำ
ชื่น
นะชื่นฉ่ำ
ชม
นั่นนะยังยังเพี้ยนทั้งสองครั้งนะ
ค่ะ
แต่ก็ ก็ถือว่าถือว่าดีแล้วล่ะ นะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญ อาจารย์วิรัตครับเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นก็คงขอชมก่อนนะครับว่าค่อนข้างจะสดใสนะครับ การเต้นการอะไรประกอบก็ดูสดใสดีนะครับสมกับกับเพลงสายฝนที่ให้ความชุ่มฉ่ำนะครับ ขอบคุณครับ แต่ว่า ก็อย่างที่เหมือนอาจารย์พาธรว่าก็คือร้องจะเพี้ยนนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าคีย์จะไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่านะครับเวลาคำต่ำๆเนี่ยจะร้องไม่ค่อยถึง นะครับเลยไม่แน่ใจว่าคีย์นี่เหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ตรงคำว่าอารามตานะครับจังหวะจะต้องให้ถูกต้องกว่านี้นิดหนึ่งแต่ทอรุ่งอารามตานะครับ ก็ก็มีเท่านั้นนะที่ที่นะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์วิไลครับคุณจิครับคุณจิรพันธ์ครับ
เอ่ออยากจะให้กำลังใจนะครับ วันนี้เป็นรอบแรกนะฮะ อันแรกที่อยากจะพูดถึงคือ personality personality ดีมากนะครับ การแสดงออกและก็การนำเสนอ แล้วก็การที่มีอะไรนะฮะ power ที่จะส่งไปให้กับคนฟังเอ่อทำได้ดีมาก รวมทั้งการ movement ที่ทำที่เดินออกมามือไม้ไม่แข็งไม่เกร็งนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต่อไปจะพูดเรื่องดนตรีนะฮะ ก็อย่างที่อาจารย์วิรัตว่าคีย์ต่ำไปนะฮะพอคีย์ต่ำไปปุ๊บเนี่ยเราไปเค้นออกมานะพอเค้นมาปุ๊บเสียงมันจะเหินมันจะสูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาวิธีการก็คือร้องเบาๆสำหรับรอบต่อไปนะครับ ถ้าเสียงมันต่ำอยากอยากเค้นร้องเบาๆนะฮะมันจะไม่เพี้ยนเพราะยิ่งเค้นก็ยิ่งเพี้ยนนะครับ ก็คงจะต้องฝึกซ้อมอีกเยอะๆเรื่องสเกลแล้วก็แรงด้วยครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณอาจารย์จิรพันธ์นะครับและนี่คือน้อง zara V สี่ ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่